7 วิตามินกินแล้วผมดกเหมาะสำหรับคนมีปัญหาผมร่วงผมบาง ตัวแรกนะครับก็คือไบโอตินจะช่วยทำให้ผมเนี่ยเส้นใหญ่ขึ้นเส้นหนาขึ้นนะครับซึ่งคุณต้องรับประทานในรูปแบบของวิตามิน B รวมนะครับจะเห็นผลมากที่สุด ตัวที่ 2 คือ zinc สังกะสีเนี่ยจะช่วยในการสร้างโปรตีน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเส้นผมนะครับบริโภคได้จากพวกหอยนางรมครับตัวที่ 3 ก็คือธาตุเหล็กจะช่วยลำเลียงฮีโมโกลบินนะครับลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงรากผมทำให้การสร้างเส้นผมเนี่ยดีขึ้นแข็งแรงขึ้นครับคอลลาเจนจะต้องเป็นประเภท 1 และ 3 นะครับจะช่วยบำรุงเส้นผมแล้วก็พวกเล็บได้ดีนะครับมาก็คือซิลิก้านะครับสกัดได้จากหญ้าหางม้านะครับตัวซิลิก้าเนี่ยจะช่วยในการลำเลียงเลือดลำเลียงสารอาหารมาเลี้ยงที่รากผมมากขึ้น จะทำให้ผมเจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับวิตามิน D3 ในช่วง phase anagen ซึ่งเป็น phase การเจริญเติบโตของเส้นผมเนี่ยมันต้องการวิตามิน D3 ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบริโภควิตามิน D3 เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้การสร้างเส้นผมได้ดีขึ้นครับตัวสุดท้ายนะครับคือวิตามิน C จะช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับได้มีรวบรวมอยู่ในวิตามินผมของ Ideal H นะครับ add Line @kruwoody หรือทัก inbox นี้มาได้เลยนะครับ